สามราศีครึ่งหลังพฤศจิกานี้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ ได้แก่ ราศีพฤศจิก ราศีพฤษภ ราศีมีน เป็นสามราศีที่มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ หรือใครที่หวังของชิ้นใหญ่ไว้อาจจะได้ และอย่าลืม ถ้าได้มาแล้วต้องแบ่งเงินไปทำบุญด้วย จะได้เสริมดวงให้เฮงเฮงเฮงต่อไป สายมูเตลู เชิญทางนี้เลยค่ะ ดวงเด็ดเด็ดดวง แหล่งรวมเครื่องรางของขลังของแท้ 100% ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถฝากเราบูชาของขลังได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ราคาเดียวกับแหล่งผลิต สมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่มสมัครตามหน้าจอได้เลยนะคะ พิเศษสุด สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ รับแผ่นทองเสริมดวง วัดอินทรวิหาร พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ ปกป้องภัย เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ารัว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 